เมนูเก่าเมนูเดิมเมนูโปรดนึ่งไก่สมุนไพรคือเก่า บอกได้เลยเมนูนี้เข้าเบิดหม้อ
กินยามใดก็แซ่บยามนั้น พากันติดใจหลาย
เมนูนี้กินบ่อยมากแถมเฮ็ดง่ายอีกต่างหากไก่ตามที่ต้องการแล้วก็เอาไปล้างให้มันสะอาด
หั่น
ล้างประมาณสองสามน้ำเพื่อบ่ให้มันคาว พอล้างแล้วใส่เครื่องที่ตำไว้
รากผักชี ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม ขมิ้นพอหยาบหยาบบ่ต้องละเอียดมาก
ตำ ตอนนึ่งจะได้ความหอมจากสมุนไพร ความนัวจากเครื่องปรุง พากันไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ความแซ่บความนัวมันขึ้นอยู่กับฝีมือเรานี่ล่ะ ในการหมักไก่นกก็สิใส่เครื่องที่ตำไว้ ซีอิ๊วขาว รสดี ซอสฝาเขียว ผงนัว ใส่หลายหลายมันจะได้แซ่บให้เข้ากันให้มันซึมลงในเนื้อไก่
หมัก
มันจะได้นัวทั่วถึง
ความ
นัวมันบ่ได้อยู่ที่ขี้มือ มันอยู่ที่วิธีการหมักของเรานี่ล่ะ ถ้าเครื่องถึงรสชาติมันก็เข้มข้น ไก่มันก็บ่คาวนำ หมักไว้สักพักให้เครื่องมันซึมเข้าเนื้อไก่ค่อยเอาไปนึ่ง งบหลักสิบความอิ่มเต็มร้อยบอกได้เลยเฮ็ดกินเองคุ้มสุด ในการนึ่งของนกก็สิใช้เตาแก๊สกระทะคือเก่านึ่งหวดก็มีแต่บ่อยากใช้
หม้อ
ใช้แบบนี้มันสะดวกมากกว่านกจะเอาไก่ลงนกก็ใส่ใบบักกูดกับผักชีหอมลงไป
ก่อน
ในการปรุงน้ำจิ้มต้องใส่บักนาวสดมันจะได้หอม แล้วรสชาติมันก็ต่างกันกับบักนาวขวดการตำน้ำจิ้มก็สิมีพริก
ใน
กระเทียม รากผักชี โขลกรวมกันให้มันละเอียดตามด้วยน้ำตาลบักพร้าว ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลา น้ำบักนาวใส่ลงไป
แล้วอีกอย่างอย่าลืมน้ำกระเทียมดอง
น้ำที่นกใส่ลงไปในตอนนี้จะเป็นน้ำซุปจากการนึ่งไก่ มันจะมีทั้งความหอมความนัวเฮ็ดให้น้ำจิ้มเรามีรสชาติเพิ่มขึ้น